สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ Moto GP หนึ่งพันหกร้อย เป็นตัวนี้นะครับ Moto GP หนึ่งพันหกร้อย นะครับอ่ะไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาบันทึกช่องพร้อมกันครับเปิดเครื่องขึ้นมาครับเปิดเครื่องขึ้นมาครับ เปิดขึ้นมาถ้ามาเจอในโหมดแบบนี้นะครับศูนย์ศูนย์หนึ่งแบบนี้นะครับก็คือหมายความว่ามันอยู่ในโหมดช่อง Memory นะครับเราจะบันทึกช่องไม่ได้นะครับเราต้องเอาศูนย์ศูนย์หนึ่งออกอ่าให้มันเป็นแบบข้างล่างแบบนี้แบบ วี เอฟ โอ แบบนี้นะครับอ่ะทีนี้วิธีเอาศูนย์ศูนย์หนึ่งออกให้ทำแบบนี้นะครับให้กด วี เอฟ โอ นี่ครับตัวนี้เป็นหนึ่งทีครับปุ๊บเห็นไหมครับเป็น วี เอฟ โอ แล้วเห็นไหมครับทีนี้ก็กดความถี่ได้เลยหนึ่งอ่าห้าสามอ่าสองห้าศูนย์นะครับอ่ะอันนี้เป็นความถี่สมมุตินะครับได้ช่องที่ต้องการแล้วนะครับวิธีบันทึกช่องนะครับให้ทำแบบนี้นะครับให้กดเมนูครับตัวนี้ครับปุ๊บเพื่อจะเข้าโหมดเมนูไปเมนูที่สามสิบนะครับกดไปเลยครับเมนูสามสิบหรือไปแบบลัดนะครับกดสามสิบนะครับสามสิบครับเมนูที่สามสิบนั่นเองก็คือเมมนี่เห็นไหมครับเสร็จแล้วนะครับได้เมนูที่สามสิบแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บเพื่อจะเลือกช่องจะมาใส่ว่าว่าเราจะเมมไว้ช่องไหนนะครับอันนี้ก็กดลูกศรลงช่องที่สองเห็นไหมครับให้สังเกตถ้าเป็น ซี เอช แบบนี้นะครับก็คือหมายความว่าช่องมันถูกบันทึกแล้วนะครับเราบันทึกทับไม่ได้นะครับอ่ะเป็นช่องที่สี่แบบนี้เห็นไหมครับมันว่างเห็นไหมครับนะอ่านะช่องที่ห้าไม่ได้นะครับก็คืออ่าช่องมันถูกบันทึกแล้วนะครับก็คือตอนนี้ก็คือมีช่องที่สี่ที่มันว่างยังไม่บันทึกนะครับเราก็บันทึกได้เลยนะครับหรือถ้าเราจะบันทึกช่องที่หนึ่งนะครับเราก็ต้องไปลบนะครับเราก็ต้องไปลบนะครับวิธีไปลบนะครับก็กดลูกศรขึ้นเป็นเมนูสามสิบเอ็ดอ่าเมนูนี้เลยนะครับเมนูที่สามสิบเอ็ดเห็นไหมครับเสร็จแล้วนะครับอ่ากดเมนูปุ๊บอ่าเราจะลบช่องหนึ่งเห็นไหมเราจะลบช่องไหนก็เลือกเอาเห็นไหมครับช่องที่สองเห็นไหมครับอ่าผมจะลบช่องที่หนึ่งนะครับอ่าเสร็จแล้วได้ช่องที่ต้องการแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บอ่าลบแล้วนะครับอ่าผมจะลบช่องที่สองอีกนะครับกดเมนูครับปุ๊บอ่าให้มันกระพริบแบบนี้นะครับแล้วกดอ่าเมนูครับปุ๊บอ่าให้มันว่างแบบนี้ศูนย์สองเห็นแบบนี้เห็นไหมครับอ่าทีนี้กด exit ออกมาปุ๊บอ่าทีนี้วิธีบันทึกนะครับก็เหมือนเดิมครับกดเมนูไปเมนูที่สามสิบอันนี้มันเมนูสามสิบเอ็ดใช่ไหมครับกดลูกศรลงปุ๊บอ่าเมนูเมมเห็นไหมครับเสร็จแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บเพื่อจะเลือกใส่นะครับอ่ะกดลูกศรขึ้นอ่าช่องที่สองอ่านี้ช่องที่หนึ่งนะครับอ่ะทั้งหมดมันได้กี่ช่องครับลองดูครับปุ๊บอ่าทั้งหมดมันบันทึกได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ช่องนะครับ โอ้ เหลือเฟือนะครับ อ่ะ ผมจะบันทึกไว้ที่ช่องหนึ่งเลยนะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับ ปุ๊บ อ่า ก็คือเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ช่องต่อไปนะครับ ช่องต่อไปช่องที่สองนะครับ ทุกครั้งบันทึกให้กดไว้ช่องบนเสมอนะครับ อ่ะ หนึ่ง สี่ สี่ อ่า ห้าร้อยนะครับ อันนี้เป็นความถี่สมมุตินะครับ อ่ะ อันนี้ผมจะบันทึกไว้ช่องที่สองนะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูครับ ปุ๊บ อ่า มาเมนูเมม กดเมนูครับ ปุ๊บ อ่า กดลูกศรลงนะครับ อ่า ให้เป็นช่องที่สองแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกดเมนูยืนยันการบันทึกครับ ปุ๊บ อ่า ปุ๊บ อ่ะ มันจะบอกว่า อ่า confirm ด้วยนะครับ อันนี้ผมปิดเสียงไว้มันเลยไม่ได้ยิน ทีนี้เข้ามาดูช่องที่ อ่า เราบันทึกไว้นะครับ ให้กด วี เอฟ โอ เนี่ยตัวนี้ครับ เนี่ยกดไปหนึ่งทีครับ ปุ๊บ อ่า เห็นไหมช่องที่สอง อ่า ช่องที่หนึ่ง เห็นไหมครับ ที่เราบันทึกไว้นะครับ ทีนี้การ standby นะครับ การ standby ถ้าเราจะเอาช่องที่สองไว้ข้างล่าง ก็ให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กด เอ บี เนี่ยครับ เอ บี สังเกต main นะครับ มันกระโดดมาข้างล่างนะครับ ปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ อ่า เอ บี ก็คือ main กระโดดขึ้นกระโดดลง เห็นไหมครับ อ่า เอ บี นะครับ ถ้าเราจะเอาช่องที่สองมาไว้ข้างล่างนะครับ อ่า มาแบบนี้ อันนี้มัน วี เอฟ โอ อยู่นะครับ เราก็เข้าช่องเมมโดยกด วี เอฟ โอ ครับ ปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ เป็นช่องที่สาม อ่า เราก็กดลูกศรลงให้เป็นช่องที่สอง เห็นไหมครับ เนี่ยครับ อ่า หนึ่ง standby สอง standby เห็นไหมครับ อ่า วิธี standby นะครับ อ่า วิธีเลือกช่อง อ่า วอก็กด นี่ครับ เอ บี แล้วก็ วอได้เลย กด อ่า ช่องล่างก็กด เอ บี ได้เลยนะครับ การ standby นะครับ ท่านจะเอา อ่า ช่องแดงมา standby ก็ได้นะครับ อ่ะ ก็กดลูกศรขึ้น เนี่ยครับ ช่อง standby เป็นช่องที่สาม เห็นไหมครับ อ่า ดำบน แดงล่าง แบบนี้ก็ได้ครับ อ่า หรือจะเอา อ่า แดงไว้ข้างบน แดงไว้ข้างบนก็กด เอ บี ครับ อ่า ก็เลื่อนให้เป็นช่องที่สาม เห็นไหมครับ สาม อ่า เห็นไหมครับ เอาหนึ่งไว้ข้างล่างก็กด เอ บี ให้ cursor มันมาข้างล่าง main มาข้างล่าง อ่ะ กดลูกศรลงให้เป็นช่องที่หนึ่ง เห็นไหมครับ วิธีเลือก standby ท่านจะ standby ดำดำแดงแดงก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ อ่า แล้วแต่ท่านชอบเลยนะครับ ครับ วิธีบันทึกช่องมันก็ไม่ยากนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ